สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTAGamer นะวันนี้ มา และแล้วก็มาจนได้ครับ อี พี ที่สี่ครับผมสำหรับการล่า Iconic Moment ไอ้ Beckenbauer ของ Bayern Munich นะฮะ นี่ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะ ที่ผมตามล่า เซนเตอร์แบ็กตัวนี้นะ มาดูว่าผมอยากได้มากแค่ไหน เนี่ย ผมจะมาแทนมัตไทเดลิกตัวนี้ แล้วก็จะได้ full icon แบบสวยงามอะเต็มอะบอกเลย มาก็เป็น อี พี ที่สี่นะ หลุดรอดมาจนได้ จนถึง อี พี ที่สี่ยังไม่ได้ตัวนะท่านผู้ชม มาดูกันเนี่ย ตัวนี้เลย Beckenbauer นะ พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> มาครับผม เราจะมาล่ากัน อี พี ที่สี่ ถ้าไม่มีก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะเหลืออีกหนึ่งวันนะฮะ หนึ่งวันกับอีกสิบเก้าชั่วโมง มา มาดูว่าผมจะได้ไหม ไปร้อยแรกขอเปิดแบบ ไม่มีสูตร ไม่มีอะไรทั้งสิ้น <laughs> เปิดเลย อยู่ดีๆก็เปิด อ้าว มา ไม่มาผมไม่ ร้อยแรกนะฮะ แต่จะมี ผมไปอ่านดูคอมเมนต์ด้วยความที่ว่าอยากได้มากอะไปเจอคอมเมนต์ใน YouTube ในอะไรเขาคอมเมนต์กันแบบ คิมมิก บอกคิมมิก คิมมิก เลวาน บาวเออร์ อย่างเงี้ย มา เดี๋ยวลอง แล้วลองใช้ดู เดี๋ยวจะกดที่คิมมิกก่อน ดูค่าพลังไปด้วยนะท่านผู้ชม แต่ไม่รู้นะว่าเขาดูหรือไม่ดูผมอ่านรู้แค่ว่าคิมมิก เลวาน บาวเออร์ แค่นี้ ไม่รู้นะว่าได้หรือไม่ได้เป็นเทคนิคนะท่านผู้ชม ความเชื่อ ผมก็เชื่อเข้ามา <laughs> ผมก็เชื่อเข้ามาอย่างนั้นนะ มา มาดูกัน มาที่เลวานครับ ดูค่าพลังครับผม สองครั้งนะ ตัวละสองครั้ง มาที่ Beckenbauer ตัวที่อยากได้นี่แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe ให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวไม่แน่ ถึง หนึ่งพัน ซับ ผมจะมาแจก ไอ ดี ของผมเนี่ยแหละ ของผมเลยนะ เป็น ไอ ดี รองของผม มา มาก่อน ไม่มาครับผม วันนี้พกทุนมาที่ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะฮะ สามร้อยทอง ถ้าไม่ได้ก็คงเจอกันอีก อี พี หน้า แล้วก็น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายนะ ที่เปิดทันนะ ไม่รู้ว่าจะได้ ตามนั้นแหละท่านผู้ชม ถ้าใครเอถ้า ซับผมถึง หนึ่งพัน เดี๋ยวผมจะมาแจก ผมพูดไว้แล้วใน อี พี กันก่อน คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ฮะ ได้ตัวไหนได้เทคนิคยังไงต่างๆ ก็ สามารถพูดคุยกันได้ครับ มา เลวานอีกครั้งครับ ดูค่าพลังครับผม เดี๋ยวถ้าคลอดถึง มี อี พี ที่ห้านี่บอกเลย <laughs> ถ้าไม่ได้ก็ ก็จบเลยแหละ บอกเลย <laughs> ไม่ตามแล้วนะ นี่ก็มาถึง อี พี ที่สี่นะท่านผู้ชม อย่างสุดนะ ไอคอนรอบนี้ของบาเยิร์นรอมานานมาก มาครับ ห้าวิ ไปครับ ห้าวิครับผม มา ยังไม่มาฮะ ยังไม่มาครับ ไม่รู้ไปตกที่ไหนฮะ หมดไปแล้วครับ สามพันทองฮะ เหลืออีก หนึ่งพันฮะ มา ยาวๆครับ คิมมิกครับ คิมมิกจะใส่ ใส่สูตรคิมมิกก่อนนะ สูตรที่ไปดูกับเขาเนี่ยเลย <laughs> ไปเจอใครเขาได้เขาก็บอกว่าคิมมิกเลวานบาเออร์ คิมมิกเลวานบาเออร์ มาผมลองบ้างลองให้ดูเลย มันอาจจะเป็นที่ ไอ ดี นะท่านผู้ชม เป็นที่เทคนิค เป็นที่เวลามี องค์ประกอบหลายๆอย่างรวมกันนะ หรือมัดรวมๆกันก็คือ <laughs> ดวง มัดมารวมๆกันก็คือดวงอะท่านผู้ชม <laughs> มาเราจะ มา ไม่มาฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะ จะแหกกฎแหกแหกดวงให้ดู <laughs> ว่ามันจะจริงไหม ใคร อาโยเซ่เปเรสครับผม เลสเตอร์ซิตี้ฮะ โอ้ เหลือเก้าร้อยแล้วท่านผู้ชม หมดไปแล้วสี่ร้อยนะ มา มาสูตรผมบ้าง รอบนี้สูตรที่ผมได้ ไอ โอลิเวอร์คานนะ อาราบาสามครั้ง แล้วก็โอลิเวอร์คานสามครั้ง แล้วก็ บาวเออร์สามครั้ง เอ้ยสี่ครั้งดิสี่ครั้ง มาบาวเออร์หนึ่งครั้ง มาสองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง เฮ้ย จะดูค่าพลังไหมวะ ไม่ดู ไป ห้าวิ มาไม่มา มาไหม มาครับผม มาแล้ว ขอ อย่าเป็นผู้รักษาประตูก็อย่าเป็นคานก็พอ เอ้า ไม่ใช่ผู้รักษาประตูใครวะ ขาวๆ ใช่ไหม ใช่ไหมนี่ ใช่ไหม เรียบร้อยครับผม มาจนได้ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นภารกิจนะ สำหรับ Iconic Moment Bayern Munich ขอแคปไว้ด้วย แบบ สี่ อี พี อ่ะท่านผู้ชมบอกบอกเลย สี่ อี พี อ่ะ แล้วก็ขอไม่ล่าต่อแล้วนะ จบแล้วตัวที่ต้องการ บอกเลย ใครจะว่ายังไงก็ช่างนะ ผมรอมานานนะ สำหรับ เซนเตอร์แบ็ก แล้วก็มาเป็น เซนเตอร์แบ็กบาเยิร์นเลยทีนี้บอกเลยอย่างสุด อย่างสุดบอกเลย มาจนได้ครับ หมดไปห้าร้อยทองนะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจการตามล่า Iconic Moment Bayern Munich Beckenbauer นะฮะ Beckenbauer นะฮะ เดี๋ยวผมอัพค่าพลังให้ดู เดี๋ยวไป ไปใส่สโมสรกัน <laughs> ใส่สโมสรให้มัน boost ก่อนท่านผู้ชม จะได้รู้ว่าค่าพลังโหดแค่ไหน หรือว่า stat มันขึ้นที่เท่าไหร่ เฮ้ย ไม่แน่ เดี๋ยวค่าพลังผมจะไป ไปรีวิวดีกว่าเว้ย ไปรีวิว อี พี หน้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป มา มาดูเลยนี่แหละ ตัวที่ผมรอคอย อย่างดีใจอ่ะ บอกเลย ถ้าใครได้ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ท่านผู้ชม ส่วนผมได้แล้วครับ นี่แล้วครับผม เรียบร้อยครับ ขออัพก่อนนะ ขออัพ รอบที่แล้วผมอัพคานไป น่าจะราวๆสามใบ ใส่ไปเลยสามใบ ไอ้เทรนเนอร์ผมเยอะ บอกเลย มา สำหรับกองหลังที่ผมรอคอยมานาน นานไม่นานไม่รู้ รู้แค่ว่า มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดน่ะ บอกเลย เรียบร้อยครับผม แต่แม็กครับ เดี๋ยวจับไปใส่ ลองดู จะสุดขนาดไหนท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู อี พี ต่อๆไปนะ รอติดตามครับท่านผู้ชม ลิ้นพันกันเลย ดีใจมาก เรียบร้อยครับผม ถ้ายังไงก็เจอกัน อี พี หน้าท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เจอกัน อี พี หน้าครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู Let's go.